สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะครับ วันนี้ผมไปเปลี่ยนลวดและยางใหม่มา รู้สึกว่าครั้งนี้จะไม่ปวดนะครับ สองครั้งแรก ที่ผมจัดมาผมรู้สึกปวด มาครั้งนี้รู้สึกไม่ปวดนะครับ วันนี้หมอนัดบ่ายสองโมงแต่ผมไปบ่ายสองโมงครึ่ง ผมได้นั่งรอประมาณ สี่สิบห้า นาทีเพราะไปสาย รู้สึกว่านั่งรอนานเหมือนกันนะ สี่สิบห้า นาทีนี้ทำอะไรได้เยอะเลย ก็ ที่เปลี่ยนแปลงก็คือได้ลวดใหม่แล้วก็สียางใหม่ ก่อนหน้านี้ผมใส่สีชมพูนะครับ คือมีอย่างหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือมันจะมียาง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบรนด์กันฟันนะครับ คือไม่ให้ฟันชนกัน คือเดี๋ยวผมเอาให้ดูดีกว่า นี่ครับมันจะเป็นสีน้ำเงินผมใส่มาเมื่อเดือนที่แล้ว แต่พอมาวันนี้หมอบอกว่าให้ใส่อีกเดือนหนึ่งเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน รู้สึกว่า หมอจะเปลี่ยนลวดและยางประมาณ ห้า นาทีนะ คือก็มีเพื่อนๆหลายคนก็ถามว่าจัดฟันแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกประทับใจไหม รู้สึกปวด รู้สึกทรมาน หรือรู้สึกกินข้าวลำบากหรือเปล่า อ่าคือผมก็จะบอกว่าช่วงแรกๆที่ปรับเครื่องมือใหม่ๆนี้ มันก็กินข้าวลำบากนะ เพราะว่ามันปวด แต่ มันก็เป็นปกติของมันครับ คือเปลี่ยนแล้วมันก็จะปวดสักประมาณอาทิตย์ หรือสองอาทิตย์ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะกินได้เรื่อยๆ เรา มันจะเป็นวัฏจักรของมันนะครับ คือปวดช่วงแรกคือกินอะไรไม่ค่อยได้ แต่พอหลังๆมานี้ก็กินได้ปกติกินได้ทุกอย่าง แต่ระวังนะอย่ากินของแข็งและของเหนียวจัด เพราะว่ามันอาจจะทำให้แบล็กเก็ต หลุดได้ แบล็กเก็ตคือตัวนี้ครับ อาจจะทำหลุดแล้วก็เสียค่าเปลี่ยน ห้าร้อย หรือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แล้วแต่หมอ แล้วแต่คลินิกที่เขาจะคิด คือที่ผมทำเขาคิด ห้าร้อย ครั้งแรกฟรี ครั้งที่สอง ห้าร้อย นะ แล้วก็มีเพื่อนๆถามมาอีกว่าจัดเสร็จแล้วฟันจะล้มไหม ทำยังไงเขาบอกว่าต้องใส่รีตลอดหรือเปล่า ต้องใส่รีตลอดชีวิตหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้นะ จาก ที่ผมคิดว่าคือใส่รีเทนเนอร์นี้คือใส่ประมาณปีสองปีแล้วก็ หยุดใส่อาทิตย์หนึ่งก็กลับมาใส่ใหม่ อย่างนี้น่าจะได้นะ คือ ใส่เฉพาะเวลาตอนกลางวันนะครับ เวลากินข้าวให้ถอดออก แล้วก็เวลานอนก็ให้ถอดออก ส่วนเวลาว่างนั้นเราก็ใส่ตลอดมันจะดีมากเลย กันฟันล้มกันอะไรด้วย ถามว่าเออ ถามว่าผมรู้ได้ยังไงจัดฟันก็ยังจัดไม่เสร็จเลย เอาความรู้นี้มาจากไหนผมก็เอามาจากกูรูครับกูรูรู้ทุกเรื่องแต่ไม่รู้รู้จริงหรือเปล่าก็ ผมว่าคนโพสต์เนี้ยก็เป็นคนธรรมดาเหมือนเรานี่แหละ คงไม่ใช่แพทย์หรอกครับ ผมไม่ทราบเหมือนกันก็เอามาจากกูรูแล้วเห็นเขาโพสต์ก็ ศึกษาแล้วก็จำจำมา เป็นประสบการณ์ เผื่อเพื่อนๆอยากรู้จักอะไรประมาณนี้ อืม ถามว่าปวดไหม ก็ ปวดนะช่วงแรกๆ คือบางคนนะครับที่จัดไปประมาณครึ่งปีเขาบอกว่าปวดเขา ก็เอาออกไป แต่ สำหรับผมแล้วนะครับผมทำมาแล้วผมก็ต้องทำให้มันเสร็จ สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองเพราะว่าเวลาเสร็จแล้วฟันเราจะสวยแล้วก็เวลายิ้มก็จะมีเสน่ห์แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะครับ คือ ตั้งแต่ผมจัดมาคือผมรู้สึกว่าฟันผมเคลื่อนแล้วนะอ่าผมจะให้ดูนะครับ ฟันตรงนี้เริ่มห่างแล้วที่ผมชี้มันเริ่มห่างกันแล้ว ก่อนหน้านี้มันติดกันนะครับ คือตอนนี้มันเริ่มห่างออกแล้วแล้วก็จะมีฟันนี้ซี่นี้ มันจะอยู่ข้างหลังแต่ตอนนี้ก็ได้ ขยับขึ้นมาข้างหน้าแล้ว อ่า แต่ครั้งนี้ที่ผมไปเปลี่ยนลวดและยางมารู้สึกว่าสบายมากเลยไม่ปวดเหมือนเมื่อก่อนรู้สึกว่ากินได้นะกินได้ปกติเลยไม่ปวดเลย อ่ารู้สึกดีมากเลย ก็ใส่อย่างนี้อีกประมาณครึ่งเดือนวันที่หกนี้ผมก็ต้องไปเปลี่ยนยางอีกแล้วไม่รู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนเร็วจัง สงสัยฟันมันเคลื่อนเร็ว ก็เลยให้เปลี่ยนเร็ว อ่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้อะไรเกี่ยวกับจัดฟันนะครับก็ ให้พิมพ์ลงมาตรงคอมเมนต์ข้างล่างเลย ผมรู้รายละเอียดอะไรบ้างผมก็จะบอกนะครับสำหรับตอนนี้ก็ดึกแล้วประมาณจะห้าทุ่มแล้ว พอดีผมเพิ่งเต้น cover เสร็จก็เลย ไม่มีอะไรทำก็เลยมาอัดคลิปวิดีโอให้ดูเล่นๆ อ่าสำหรับเพื่อนๆที่อยากรู้ ก่อนจัดฟันอยากรู้ว่าหมอทำอะไรบ้างยังไงบ้างจัดฟันมี ขั้นตอนยังไงเสียค่าอะไรมั่งแบบไหนก็เม้นตรงคอมเมนต์ข้างล่างเลยครับผมจะมาตอบ อ่าสำหรับวันนี้ผมก็ ขออนุญาตไปช่วยแม่ปิดร้านก่อนนะครับพอดีเปิดร้านเหล้าไว้ อยากกินก็มานะ บ๊ายบาย